โรคเบาหวานในแมวที่ไม่ควรมองข้ามขั้นเด็ดขาดนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาบอกอาการสาเหตุ เรียกว่าเป็นวิธีการดูเบื้องต้นดีกว่าว่าเอ้ยถ้ามันเป็นอ่ะเราควรทำยังไงต่อส่วนใหญ่ต้องหาหมออยู่แล้ว แต่ปัญหาคือเราอ่ะดันไม่รู้ว่ามันเป็นแล้วต่างหาก อันนี้คือปัญหาพอเราไม่รู้ก็จะพาไปหาหมอยังไงอ่ะในเมื่อเจ้าของยังไม่รู้เลยว่าต้องไปแล้วอ่ะ อันนี้คือปัญหาเลยดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกสำหรับสัญญาณที่มีสิทธิ์และบ่งบอกว่าน่าจะเป็นเบาหวานนะครับเข้าข่ายเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนั่นเองครับ กินน้ำเยอะครับเนื่องจากแมวเป็นสัตว์ที่กินน้ำน้อยอยู่แล้วตามปกติครับทุกวันนี่ผมเห็นแมวแตะแค่แบบ 2-3 รอบเท่านั้นน่ะคือต่ำต่ำมากๆครับต่ำเลยครับและที่เหลือเราต้องให้อาหารเปียกเสริมเอาแต่ปัญหาคือแมวบางตัวเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเสมอแบบมาเลียเอาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ อันเนี้ยให้เข้าใจก่อนนะว่ามีสิทธิ์นะครับ <laughs> เนื่องจากตัวของน้องมันอาจจะเป็นได้ทั้งพันธุกรรมนะหรืออาจจะเป็นที่ตัวน้องเองก็ได้นะมันเป็นได้หมดครับแบบผลิต ย่อยได้ไม่ดีอะครับหรือว่าผลิตดีเกินคือมันเป็นได้ทุกอย่างแหละครับเอาว่าสรุปอะผมกลัวว่าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะงงไงแค่ให้เห็นคร่าวๆว่าถ้ากินน้ำเยอะ อันนั้นน่ะ อาจจะบ่งบอกได้ว่าเบาหวานหรือเปล่านะ ฉี่เยอะเกินครับเนื่องจากเมื่อกี้มันกินน้ำเยอะเรียกว่ามันเป็นอาการต่อเนื่องแล้วกันเนาะกินน้ำเยอะมันก็ต้องฉี่ออกอันนี้เป็นปัจจัยปกติมากๆครับแต่ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่า ปริมาณสมมุติถ้าหากเราเก็บกระบะทรายทุกวันอยู่แล้วเราก็ต้องเห็นปริมาณของน้องอะ ว่ามันประมาณนี้นะมันจะไม่เกินอยู่ 4-5 ก้อนอยู่แล้วต่อตัวนะไม่เกินที่ผมเก็บอยู่ 2-3 ก้อนเองต่อตัวนะครับมันฉี่น้อยมากๆฮะที่เหลือก็เป็นอืดนิดหน่อยมันจะมีแค่นั้นครับจะไม่เกินมากกว่านั้นแต่ถ้ามันเกินแบบโอเวอร์ครับเป็นเท่าตัวเลยอันนี้ต้องเช็คละสรุปว่าเป็นที่เบาหวานหรือเปล่านะน้ำหนักลดครับอันนี้ขอเจาะลึกสักเล็กน้อยละกันเผื่อเป็นความรู้สักหน่อยเนาะเนื่องจากว่าในร่างกายของสัตว์มีอินซูลินที่มันทำหน้าที่ได้ไม่ดีตามที่เมื่อกี้บอกครับดีกับไม่ดีเนี่ยแต่มันเป็นได้ทั้งคู่เลยแค่อาการมันจะสลับกันเนาะน้ำหนักลดคือไม่ดีน้ำหนักเพิ่มคือดี <laughs> คือมีแค่นั้นเลยแต่มันเป็นได้หมดนะครับเหตุผลเพราะว่า น้ำตาเนี่ยมันจะเข้าไปสู่เซลล์ แต่ไอ้น้ำตาตรงนี้มันดันไปปะปนในเลือดแล้วก็จับกันออกมาเป็นฉี่แต่มันไม่เข้าร่างกายเอาว่าง่ายๆเออน้ำตามันไม่เข้าร่างกายสรุปเนี้ยมันจะได้เข้าใจได้ง่ายนะฮะพอเป็นอย่างนั้นน้ำหนักมันก็เลยลด ดังนั้นหมายความว่าถ้าตัวไหนก็ตามที่ลดแบบไม่ใช่แบบ มันต้องลดถึงขั้นผอมอะครับแบบจับดูเฮ้ยทำไมมันเป็นกระดูกเลยวะนั่นแหละครับนั่นแหละ ให้คิดเสมอเลยว่าเอยหรือว่ามันเป็นเบาหวานวะไม่เลียขนเท่าที่ควรครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะเพราะว่ามันเป็นได้หลายสาเหตุจริงๆอ่ะอันนี้ผมก็ ตอบไม่ได้นะเพราะว่าพฤติกรรมของแต่ละตัวมันแสดงอาการไม่เหมือนกัน เรียกว่าเป็นอีกสัญญาณแล้วกันว่าน้องอ่ะ ไม่เลียขนเท่าที่ควรเพราะตามปกติแมวอ่ะจะ grooming ตัวเองวันละประมาณแบบ 40-60% เลยนะแต่ถ้าไม่เห็นเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะให้สันนิษฐานได้เลยนะครับอ้วนกับไม่อ้วนครับ เนื่องจากว่าแมวเนี่ยมันมี2ลักษณะเนาะที่เราจะเจอกันตามแมวบ้านส่วนใหญ่จะเลี้ยงอ้วน ทีนี้มีอีกปัจจัยก็คือไม่อ้วนตามเมื่อกี้ที่บอกข้อน้ำหนักลดนะครับอันนี้คืออ้วนกับไม่อ้วนไง เป็นข้อเดียวกันนะแต่ให้สังเกตดีๆว่าอ้วนกับไม่อ้วนแล้วทีเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงที่ว่าถ้าแมวอ้วนเนี่ยเหมือนคนน้ำหนักเยอะครับถ้าเราจะลดน้ำหนักอันนี้ง่ายแต่ถ้าคนที่แบบ มันไม่อ้วนอ่ะคือมันเหลือแต่กระดูกแล้วว่าอันนี้น่ากลัวสัญญาณอันตรายเลยเพราะแค่อ้วนอ่ะเอามาลดน้ำหนักแต่ไอ้ที่มันไม่อ้วนอ่ะ อันนี้มีปัญหาเหตุผลเพราะว่าบางตัวอาจจะถึงขั้นไม่มีแรงพอไม่มีแรงอ่ะมันกินไม่ได้พอมันกินเองไม่ได้นั่นแหละเจ้าของต้องดูแลละหรืออาจจะต้องเข้าเครื่องหรืออะไรเงี้ยก็มาเคลียร์กันอีกทีนึงก็แล้วกันครับแต่คำว่าอ้วนดีกว่าไม่อ้วนอันเนี้ยแน่นอนแต่จริงๆมันไม่ดีทั้งคู่นะแค่ดีกว่าเพราะแมวดีที่สุดคือแมวหุ่นสมส่วนสามารถโดดไปไหนมาไหนก็ได้ตามลักษณะธรรมชาติของมันครับ มีปัญหาประสาทส่วนปลายครับทำให้ยืนไม่ได้ครับอันเนี้ยให้เข้าใจเลยว่าตามปกติแมวจะยืนปลายเท้า เพื่อนๆเรามาสังเกตกันดีๆครับแมวยืนปลายเท้าแต่ถ้าบางตัวมันไม่ได้ยืนปลายเท้าแต่มันเอาข้อต่อของปลายเท้าอ่ะมายืนช่วยด้วยอ่ะแปลว่าเริ่มไม่มีแรงแล้วครับอันเนี้ย คือน่ากลัวแล้วนะถ้าเป็นขั้นนั้นนะครับถ้าแมวไม่ยืนที่ปลายเท้านะ ถือว่าเข้าขั้นน่ากลัวแล้วนะครับผม นอนมากกว่าปกติไม่ร่าเริงไม่เล่นครับเหตุผลก่อนน้องเหนื่อยเป็นเบาหวานมาไม่มีแรงตามที่บอกไปนะครับพอไม่มีแรงอ่ะเป็นได้ทุกอาการเลยครับอาจจะนอนทั้งวันเลยอ่ะ นอนจนไม่กินเพราะมันไม่มีแรงจะกินแล้วครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะยังไงก็น้องบอกสัญญาแล้วอย่าลืมเช็คกันด้วยนะแต่ในวงเล็บอาจจะเครียดก็ได้นะครับมันมีอีกกรณีด้วยดังนั้นเนี่ย ก็ถ้ากันพลาดพาหาหมอดีที่สุดก็หวังว่าทั้งหมดจะเป็นข้อมูลสำหรับเบาหวานกับน้องแมวนั่นเองนะถือว่ามันเป็นของคู่กันกับแมวเลยแหละแต่ว่าที่เจอณปัจจุบันเนี่ยเหตุผลเจอกันหลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของเป็นที่ตัวน้องเองพันธุกรรมครับกับอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นเพราะคนเลี้ยงให้มันอ้วนเกินไปมันก็จะเลยมีนะครับแต่ว่าทีนี้มันมีแค่2ปัจจัยเท่านั้นแหละที่เหลือก็แค่ว่าจะเจอที่ปัจจัยไหน นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าน้องๆของเพื่อนๆ จะไม่เป็นนะแต่ถ้าตัวไหนก็ตามที่มีอาการตามที่แจ้งเพราะน้องบอกสัญญาณแล้วเนี่ยเป็นไปได้หาหมอดักไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามันเป็นหนักมันจะรักษาแพงกว่านั้นนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ต้องรักษาแน่ๆอยู่แล้วแต่ถ้าเราเจอตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยมันจะง่ายครับถ้าเจอตอนหลังผมบอกเลยครับงานยาวมากอันนี้ค่าใช้จ่ายแพงมาก